สวัสดีครับด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาสาธิตนะครับเกี่ยวกับการชำกิ่งผักหวานป่านะครับนี่คือผักหวานป่านะครับซึ่งเป็นผักที่ ค่อนข้างหวงเขาเรียกอะไร ค่อนข้างหวงที่จะขยายพันธุ์นะครับ ว่าขยายพันธุ์ยากมากนะครับรากก็จะออกยากมากนะครับถ้าเทียบกับ พืชชนิดอื่นๆเนี่ยนะครับออกยากจริงๆนะครับ ถ้าเป็นผักหวานป่านะครับผม แต่วันนี้นะครับเรานะครับจะมาดูนะครับว่านะครับ การชำเนี่ยนะครับชำแบบชำธรรมดาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ชำแบบควบแน่นเนี่ยนะครับอันไหนดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็เรานะครับ จะทำยังไงนะครับให้การชำของเราเนี่ยนะครับออกราก 100% เลยนะครับทั้งแบบธรรมดาทั้งแบบควบแน่นนะครับเราจะใช้กิ่งขนาดอายุเท่าไหร่นะครับ ที่จะดีที่สุดนะครับผมแผลเราจะตัดยังไงนะครับที่จะดีที่สุดนะครับวันนี้บอก ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ดูไปเลยนะครับผม อันนี้ผมจะสาธิตนะครับ เป็นการชำนะครับ ในแบบธรรมดาก่อนนะครับก็คือไม่มีการควบแน่นอะไรนะฮะ ก็วิธีการชำนะครับเราก็นี่เลยนะครับเคล็ดลับครั้งแรกเลยนะครับเราก็ไปเลือกนะครับกิ่งผักหวานนะครับผักหวานนะครับ วิธีเลือกกิ่งนะครับเราจะดูนี่เลยนะครับ กิ่งต้องไม่แก่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปแบบนี้นะครับอย่างนี้ไม่เอานะครับเราจะดูก็คือสีนะครับเขาจะมีนะครับสีน้ำตาลปนเขียวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตั้งแต่อย่างเงี้ยนะครับน้ำตาลปนเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออยู่กิ่งถ้าเทียบก็คือเป็นวัยรุ่นนะครับวัยเจริญเติบโตนะครับกำลังโตเลยอย่างเงี้ยนะครับถ้าแก่เกินไปนะครับก็ออกช้านะครับบางทีไม่ออกเลยนะครับรากนะครับ เราต้องเลือกกิ่งขนาดแบบนี้นะครับพอดีพอดีนะครับไม่แก่ไม่อ่อนเกินนะครับก็คือมี2สีนะครับผมก็วิธีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแผลนะครับแผลที่เราตัด เราก็เสียบเข้าไปเนี่ยนะครับเราจะตัดยังไงก็ได้ครับแต่ ต้องดูอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเคล็ดลับเลยก็คือเรื่องของนะครับแผลต้องไม่ช้ำนะครับเบือกต้องไม่ช้ำนะครับจะตัดตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับแป๊กนะครับหรือว่าจะเฉียงนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีผลนะครับกับการออกรากเท่าไหร่นะครับผม ก็ดูที่นะครับว่าเราต้องตัดนะครับมีดต้องคมนะครับต้องไม่ให้ผิวเนี่ยนะครับหรือว่าเปลือกเนี่ยนะครับช้ำนะครับผมถ้าช้ำนะครับจะเน่านะครับไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็วิธีนะครับผมนี่นะฮะก็เตรียมนะครับเราก็ไปเตรียมดินมานะครับหรือว่าพวกกากมะพร้าวอะไรก็ได้ดินเคมีดิน ผสมปุ๋ย หมักก็ได้นะครับ คลุกเคล้ากันนะครับดินธรรมดาก็ได้เนี่ยนี่ผมใช้ดินธรรมดากับผสมพวก ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยจะอยู่ข้างในนะครับดินปนทรายผสมขี้เลื่อยนะครับ ก็ทำให้ดินชุ่มนะครับผมก็รดน้ำเข้าไปทำให้ดินชุ่มชื้นนะครับผมเราก็นะครับมาตัดกิ่งนะครับ วิธีเลือกนะครับผม ว่าเราจะเอากิ่งขนาดไหนสูงขนาดไหนนะครับเราก็ดูนี่นะครับก็วัดจาก ถุงดำที่เราใส่ดินเนี่ยนะครับก็วางลงไปนะครับก็โผล่จากถุงมาประมาณสักคืบนึงเนี่ยประมาณนี้นะครับความยาว ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้โผล่ถุงมาสักคืบหนึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรงของต้นนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ นี่ด้านปลายนะครับอย่าเอาด้านปลายลงนะครับถ้าปลายลงนี่ไม่ออกนะฮะ นี่เรามาดูแผลกันนะครับ เราจะตัดตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเฉียงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเรานะครับนี่อย่างที่บอกเคล็ดลับนะครับ มาดูแผลนะครับ ช้ำเป็นยังไงนะครับเปลือกช้ำเป็นยังไงนี่ไงเนี่ย ถ้าเปลือกช้ำเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับรับรองนะครับอาจจะออกแค่นิดนึงออกรากไม่สมบูรณ์นะครับหรือไม่ออกเลยเน่าไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแต่งนะครับเราก็แต่งนะครับ เอาเปลือกที่ช้ำๆเนี่ยออกนะครับก็ตัด ใช้มีดธรรมดาก็ได้นะครับกรรไกรก็ได้แล้วแต่ความถนัด แต่คือต้องคมทั้งคู่ อันนี้ผมแต่ง แบบเฉียงนะครับ นี่ เราต้องให้แบบอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับ เปลือกจะไม่ลอกจะไม่มีช้ำช้ำก็ช้ำนิดเดียวนะครับนี่ ตัดแบบนี้ก็ได้นะครับรากเขาก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าเราตัดครั้งเดียวปั๊บถ้ามันไม่ช้ำก็คือเสียบไปได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เราจะใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราแช่น้ำยาเร่งรากนะครับจุ่มไปเงี้ยนะครับ จะใช้แบบสูตรที่เราทำกันเองก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อก็ได้นะครับอันนี้ก็จะออกไวกว่า ไม่เร่งนะครับผม แล้วก็ นี่ เราต้องเจาะดินก่อนนะครับหาไม้มาเสียบเจาะเข้าไปนะครับ หาไม้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาขนาดนะครับใกล้เคียงกับกิ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะใกล้เคียงกับกิ่งที่เราจะเสียบนะครับ ก็วิธีเสียบลงไปนะครับ เราก็ดูแค่กึ่งกลางถุงก็พอนะครับเพราะว่าให้เผื่อเหลือพื้นที่ให้รากเขา หยั่งลงไปนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ถุงนะครับของเรายาวของเราสั้นนะครับเราก็เสียบเลย ปึ๊บ ขุดดินไปก่อนนะเจาะดินไปก่อน แค่นี้นะครับ แล้วก็เสียบไปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจาะนะครับ ผิวรับรองเยินหมดนะครับเวลาเราเสียบผ่าดินลงไปนะครับ จึ๊บนี่ไปตามที่เราเสียบแล้วก็กดไปนิดเดียวนะครับเพื่อให้ ความแน่นของ ไอตัวต้นมันด้วยนะครับตัวกิ่งด้วยนะครับถ้าไม่แน่นนะครับไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเราใส่ปุ๊บเราก็กดนะครับ หรือใช้ไม้ก็ได้นะครับ คุยดิน ก็คือทำให้ต้นแน่นนะครับผม ทำให้ต้นกิ่งเนี่ยทำให้กิ่งที่เราเสียบแน่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าออกรากก็คือเป็นต้นแล้วแหละนะฮะ กิ่งกลายเป็นต้น เนี่ยแค่นี้นะครับผมเสร็จแล้วนะ ต้องไม่ โยกเยกนะครับก็คือต้องแน่นนะครับ แค่นี้ อันนี้คือแบบธรรมดานะครับ ธรรมดาธรรมดานะครับ วิธีรดน้ำนะครับเราก็ไม่ต้องรดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ารดตรงนี้ก็ไม่ต้องให้แฉะเกินนะครับให้แค่ชื้นเฉยๆชุ่มชื้นเฉยๆ ถ้าเราจะรดจริงๆก็รดตรงที่ดินก็ได้เราวางไว้กับดินใช่ไหมแล้วก็รดตรงที่ถุงใต้ถุงก็ได้ตรงพื้นดินอย่างเงี้ย เรารดตรงพื้นดินอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ดูดรับความชื้นไปเองนะครับ หรือว่าถ้าร้อนจะจัดนะครับหน้าแล้งเราก็รด ข้างในนี้ไปเลยนะครับแต่ไม่ต้องรดแช่จนแฉะนะฮะเน่านะครับ นี่คือนะครับ แบบธรรมดานะครับ ก็คือการเสียบ การชำกิ่งแบบธรรมดานะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูควบแน่นนะครับควบแน่นต้องเตรียมมานี่ด้วยนะฮะถุงนะครับถุงพลาสติกนะครับเพื่อว่า คุมนะครับคุมกันอากาศนะครับให้ มีการควบอยู่ข้างในนะครับให้อบอยู่ข้างในนะครับผมต้องเตรียมถุงนะครับกับยางรัดอย่างนี้นะครับ ป่ะมาดูกันเลย อันนี้ เรียบร้อยไปหนึ่ง อันนี้แบบควบแน่นนะครับแป๊บนี่ เหมือนกันครับเตรียมดินเหมือนกันนะครับให้ชื้นๆนะครับดินใส่ถุงดำไว้ถุงเพาะเนี่ยฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด กิ่งมันก็เหมือนกันเลยครับวิธีดูคัดกิ่งเหมือนกันก็คือกิ่งสองสีอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ขึ้นเหมือนกันหรือจะเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็สั้นไปเดี๋ยวผมเอานี่ดี เอาตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาแต่งตัด นี่ เราก็จะได้ กิ่งมันแล้วก็วัดนะครับเหมือนกันนะครับถุงเราขนาดไหนที่จะครอบได้นะครับ ปั๊บ ประมาณนี้ เราก็เสียบถุง ประมาณนี้ เพื่อ เราก็มาตัดนะครับ เพราะว่า มันต้องครอบนะครับครอบให้เขามีอากาศอบก็คือการควบแน่น ถามว่านะครับ อันไหนออกดีกว่ากันนะครับรากอันไหนออกเร็วกว่ากัน ก็ต้องวิธีควบแน่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขา เหมือนมีอุปกรณ์เสริมครับช่วยนะครับมีอุปกรณ์ช่วยทุกอย่างนะครับก็ ออกรากจะออกไวกว่าแบบธรรมดาอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดานะครับ ก็ใช้วิธีนี้แต่เปลืองอุปกรณ์นะครับก็คือต้องซื้อนะครับเพิ่มต้นทุนมาอีกนิดนึงนะครับวิธีเหมือนกันครับอันนี้เมื่อกี้ผมตัดเฉียงใช่ไหมอันนี้ตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดไปเลย ปั๊บ นี่เรามาดู เรามาตรวจก่อน รอยช้ำเห็นชัดเลยสีเขียวเขียวเข้มเนี่ยอันนี้คือช้ำ เขาช้ำ นี่เราตัดงี้ ก็เหมือนคน พอช้ำก็สีผิวเข้มเนี่ยได้ละ ก็แช่น้ำยานะครับจุ่มน้ำยา แม่จุ่มทั้งจุ่มน้ำยาทั้งควบแน่นเนี่ยออกไวเลยนะครับแต่ก็ ใช้เวลา มากกว่าพืชชนิดอื่นนะครับต้นไม้พืชพันธุ์ชนิดอื่นนะครับต้นไม้ชนิดอื่นอย่างมะนาวเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ประมาณครึ่งถุงนะครับจุดนี่ โอเคต้องเลือกไซส์ขนาดใกล้เคียงกันนะ แล้วเราก็จิ้มลงไป ปุ๊บแน่ความรู้สึก ได้ละถมปิดแน่น ตาย ไม่ให้เคลื่อนไหว ถ้าเคลื่อนไหวมันจะไม่ขึ้นนะครับไม่มีรากออกนะครับ ต้องแน่นนะครับ ตรวจดูความแน่นตึ้งๆนะโอเค ก็คือตัวนี้เป็นแบบควบแน่นนะครับควบแน่น ก็ครอบไปเลยนะครับใช้ถุงเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ย ครอบเข้าไปนะฮะ ถุงพลาสติกนี่พลาสติกนี่ต้องไม่รั่วนะครับ ต้องไม่มีรูรั่วนะครับก็คือ เป็นการควบแน่นนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกตาใหม่นะครับ เราตัดอย่างนี้แตกใบใหม่ ปุ๊บ นี่ ทีนี้ทำไง ก็หนังยางนะครับเมื่อกี้บอกเตรียมหนังยางด้วยเอาไปไหนละ เส้นเดียวก็พอนะครับรัดไปเลย ก็คือรัด ให้เขา อากาศไม่เข้า ให้เขามีอากาศข้างในอบอ้าวพูดง่าย แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับผมเสร็จละ นี่คือการควบแน่นนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาคือแบบธรรมดานะครับชำธรรมดานะครับด้านซ้ายนะครับคือการควบแน่นนะครับก็คือเพิ่มถุงครอบนะครับแล้วก็หนังยางรัดนะครับตรงนี้ไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับการควบแน่นก็คือการ ทำให้อากาศตรงไหนเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับอบอ้าวนะครับผมทีนี้เขาก็จะ รากนะครับเขาจะแตกออกมาเร็วกว่าแบบนี้ปล่อยอากาศแบบนี้นะครับผม ทำขายไม่ทันครับผมกล้าพันเพราะว่า ก็ถือว่ายากนะ สำหรับการขยายพันธุ์ผักหวานป่านะครับถือว่ายากนะครับ ถ้าใครความรู้ไม่เพียงพอนะครับก็ถือว่า ต้องมีความรู้ศึกษาให้เป็น ระดับเซียนนิดหนึ่งนะครับก็หรือว่าดูนะครับการศึกษานะครับความคิดนะครับแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันนะครับคอมเมนต์ได้นะครับก็วันนี้นะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับสาระสมุนไพรนะครับสาระสุขภาพนะครับนำเสนอเรื่องราวของเคล็ดลับต่างๆนะครับเรื่องราวของเกษตรนะครับเรื่องราวของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับอย่างเงี้ยนะครับอย่างวันเนี้ยนะครับก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับก็ขอนะครับฝากนะครับช่องนะครับด็อกเตอร์บนดอยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับโชคดีนะครับมีความสุขนะครับไร้โรคภัยครับสวัสดีครับผม